ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ เรื่องราวของความอยุติธรรมค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยนะคะ ก็ความสงบก็ย่อมไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มาอีกหนึ่งคำถามดีกว่าคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่สองท่านนั้นอยากจะตอบนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีเสียงสะท้อนมานะคะ
ค่ะ
ถึงกระบวนการยุติธรรมในบ้านเรา
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเอ๊ะจะไปเลือกข้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อการตัดสินคดีต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการตัดสินถึงความเป็นธรรมที่เราจะจับในสิ่งที่มันเป็นความเป็นธรรมจริง
ค่ะ
ๆ ได้ในอนาคตต่อไปยังไงคะ
ค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้ มีความเป็นธรรมไหม พี่ยังเชื่อมั่นในกระบวนการศาลอยู่
ค่ะ
นะคะแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันตัดสินออกมาเนี่ยมันทำให้คิดสงสัยอยู่เช่นพรกฉุกเฉินเคยประกาศแล้ว แต่ทำไมครั้งนี้ประกาศอีกแล้วจะมีข้อจำกัด
อืมค่ะ
อันที่สองคดีคุณอภิสิทธิ์ปี 53 ป่านนี้ยังไม่พิจารณาเลยแต่คดีคุณยิ่งลักษณ์นี่มาไกลละวันที่ 27 นี้ต้องไปชี้แจง
ค่ะ อืม ทั้งจำนำข้าวนะคะแล้วก็เทียบ่กับเมื่อปี53
ใช ค่ะการออกหมายจับ ผู้ชุมนุมของปี 53 กับปีนี้ก็แตกต่างกันนะคะอย่างวันนี้ก็มีการออกหมายจับคนอีกหลายคนนะคะเพราะอันเนี้ยจึงไม่แน่ใจว่าท่านเลือกข้างหรือไม่เลือกข้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่กล้าวิจารณ์ท่านแต่บอกได้แต่เพียงว่าผลงานหรือสิ่งที่มันปรากฏทำให้เราคิดได้
ค่ะ อืมนะคะมองเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะ
จริงๆเราเห็นกระบวนการตาชั่งเอียงมานานแล้ว
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่รัฐประหาร
เหรอคะอุ๊ยสมัยนี้พศนี้ยังมีอยู่อีกเหรอคะ
เป็นต้นมาหรือก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ ตาชั่งมันเอียงมานานแล้วเพียงแต่ว่าการท้วงติงจากประชาชนหรือเสียงของคนภายนอกนี่แหละที่จะต้อง balance ให้ตาชั่งเนี่ยกลับมา
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
อืมนะคะอย่างสมมติว่ากรณีอย่างเมื่อสักครู่นี้ดรชัญญาบอกอย่างเช่นใน
ค่ะ
ประเด็นเรื่องราวในโครงการรับจำนำข้าวนะคะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวท่านนายกก็ต้องไปรับทราบละข้อกล่าวหาในวันที่
ค่ะ ค่ะ
27 นี้แล้วนะคะ
27 นี้ละ
แต่ว่าในบางคดีถ้าเกิดจะมองไปอย่างเช่นคดีของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว
หลายคนอาจจะ
ไม่ว่าจะเป็นประกันราคาข้าวนะคะหรือว่าเหตุการณ์การสลายการชุมนุมด้วยอะไรก็ตามแต่
ค่ะ ที่จริงประกันราคาข้าวเนี่ยกับจำนำข้าวจริงๆมันเหมือนกันนะคะจริงๆเหมือนกันในทางปฏิบัติคือเอาข้าวเนี่ยมาขายให้รัฐบาลเลยแหละจริงๆจำนำก็คือขายประกันก็คือขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาก็ต่างกันด้วยซ้ำเมื่อเช้านี้พี่ทำผม
ค่ะ
ร้านทำผมเขาก็ทำนาด้วยเขาก็บอกว่าจำนำข้าวเนี่ยเขาจะได้ราคามากกว่าประมาณ
ค่ะ
2-3,000 บาทต่อตันหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นประกันเนี่ยเขาก็จะได้ต่ำกว่าอะไรแบบเนี้ยก็มันก็ไม่ได้ต่างกันตรงไหนแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นมากกว่าไงฮะมันเลยทำให้เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาพูดถึงเรื่องของกรณีชาวนาเนี่ยอยากจะวิงวอนไปถึงสหภาพแรงงานของธกส.
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนไปฝากโดยตรงกับธกส.เลยเพื่อช่วยชาวนาได้โดยตรงอยากให้มาช่วยกันตรงนี้เยอะๆ
อืม ค่ะ
ถ้าออมสินไม่สะดวกใจนะก็ ตรงที่ธกส.ก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นธนาคารรับฝากได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะคำถามเดียวกันเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากลายเป็นว่าต่อไปถ้าหากว่าเราต้องแยกระหว่างการใช้การ ดำเนินการตามนโยบายที่รัฐหรือรัฐบาลหรือพรรคการเมืองได้ประกาศไว้
ค่ะ
กับ เรื่องที่ทุจริตที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้เรื่องจำนำข้าวกลายมาเป็นเกมการเมืองที่เกิดขึ้น
อื
ไม่ได้ไปตามกระบวนการขั้นตอน
ค่ะ
ที่จะนำไปสู่ความถูกต้องของ การดูเรื่องทุจริตหรือไม่ทุจริตหรือต่อไปถ้าหากรัฐบาลผลิตนโยบายออกมาจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่าค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าศาลเองเนี่ยนะคะก็เราก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่ในการทำงานของท่านแต่ว่าบางทีก็ผลลัพธ์ออกมามันก็อาจจะดูขัดแย้งนะความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนหลายส่วนมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆเราบอกได้นะว่าเราไม่เชื่อมั่นกระบวนการศาลเพียงแต่ว่ากฎหมายได้ห้ามให้เราไปวิจารณ์ศาล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะไม่วิจารณ์ศาลว่าศาลตัดสินยังไงแต่ว่า
อืม
ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าถ้าหากว่ากระบวนการยุติธรรมหรือศาลทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นนะคะ
ค่ะ
แน่นอนต่อไปถ้าหากว่าศาลไม่รีฟอร์มประชาชนก็ต้องออกมาตั้งคำถามเยอะๆแล้วก็
หรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระด้วยเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ
ชัดเจนทุกองค์กรค่ะทุกองค์กร
นะคะโอ้น่าเสียดายเวลาน้อยไปนิดนึงเลยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญใหม่มีเสริมท้ายไหมคะเวลาหมดแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับพี่แล้วเนี่ยยังเชื่อมั่นในกระบวนการศาลอยู่นะคะแล้วก็ขอวิงวอนองค์กรอิสระแล้วก็ศาลเนี่ยให้เป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะว่าถ้าเกิดองค์กรเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสภาพของการเป็นที่พึ่งเนี่ยเกรงว่าประชาชนจะอึดอัด
ค่ะ
คน
อืม
เราเนี่ยอดอึดอัดมากไม่ได้นะคะณเวลานี้นี่
ค่ะ
หลายท่านทางต่างจังหวัดเนี่ยจะทราบแล้ว
คือประชาชนดูอยู่นะ
ดูอยู่นะแล้วมันอึดอัด
จับจ้องท่านอยู่นะอ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้ามันอึดอัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกลัวใจค่ะ
ค่ะ นะคะวันนี้กราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทิ้งท้ายไปด้วยนะคะ การไว้อาลัยนะคะในส่วนของเจ้าตำรวจนะคะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็มีเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นบนถนนราชดำเนินก็ถือว่าเป็นการไว้อาลัยแล้วก็เรียกคืนความยุติธรรมให้กับเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะคะทิ้งท้ายไปด้วยภาพนี้กันส่วนวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
มารดาของดาบตำรวจเพียรชัยภารวัตรผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งจังหวัดระยองร้องไห้แทบขาดใจเมื่อร่างไร้วิญญาณของดาบตำรวจเพียรชัยเคลื่อนเข้าสู่ศาลารวมใจวัดห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองเพื่อบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา ภรรยาเล่าว่าแต่งงานอยู่กินกับดาบตำรวจเพียรชัยมานานกว่า 20 ปีไม่เคยมีปากเสียงทะเลาะกันเพราะสามีเป็นคนรักครอบครัว และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ชุมนุมในกรุงเทพมหานคร ดาบตำรวจเพียรชัยจะได้รับคำสั่งให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่จนเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่การเดินทางมาครั้งนี้เหมือนมีลางสังหรณ์เพราะสามีไม่ได้บอกให้ทราบเหมือนทุกครั้ง กระทั่งมาทราบทีหลังจึงรีบโทรศัพท์สอบถามด้วยความเป็นห่วง และคาดไม่ถึงว่าจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย ขณะเพื่อนตำรวจที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเกิดเหตุเล่าว่า ไม่คาดคิดว่า เหตุการณ์จะรุนแรงมากขนาดนี้ เพราะเจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งให้เข้าปฏิบัติหน้าที่โดยใช้เพียงโล่ป้องกันตัว แต่กลับต้องเผชิญกับอาวุธมากมาย และแม้จะยอมถอยล่นหลบหลีก ก็หนีไม่พ้นการติดตามทำร้าย
รถเราจะจอดเพื่อนำพี่เขาส่ง รถพยาบาลเนี่ยกลุ่มที่ใช้อาวุธก็ตามมายิงนะครับ จน3 รอบ 4 รอบนะฮะเราก็เลยจอดไม่ได้ไปจอดได้ตรงหน้าสนามหลวงนะ ก็พอดีเจอรถของโรงพยาบาลตำรวจรถพยาบาลก็เลยเคลื่อนที่จะขึ้นรถส่งโรงพยาบาล ก็พอไปถึงที่พักก็ บอกว่าแกเสียแล้วนะครับก็รู้สึกเสียใจรู้สึกว่า ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงเกินไปนะครับมีการใช้อาวุธหนัก
ก็ไม่ยอมให้เราถ่ายพี่เพียงชัยเนี่ยขึ้นรถ
ก็ขออนุญาตอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่
จนมาถึงสนามเมือง
ยังไม่ได้เคารพศพ
ถึงมาเจอรถส่งกลับของตำรวจ
ยังไม่ได้เคารพ
ก็เลยบอกดาบ
ยังไม่ได้คารวะคุณงามความดีผู้วายชน
วิทยากรเอารถเข้าไปเทียบแล้วก็เอาขึ้นรถของเราถึงขึ้นมาได้
ดาบตำรวจ
ศพของดาบตำรวจเพียรชัยจะตั้งสวดพระอภิธรรมศพที่ศาลารวมใจวัดห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะพลตำรวจตรีสมนึกบุรมิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กำลังพลและครอบครัวเสียขวัญ แต่เมื่อรักที่จะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ว ก็จะต้องทำตามหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเพื่อปกป้องบ้านเมืองด้วยความเข้มแข็ง ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus